สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel อีกแล้วครับวันนี้ นะลุงอ้วนมีสาระเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะวันนี้ลุงอ้วนจะพามา ตั้ง ขนาดตัวหนังสือ นะของจอ Android เวอร์ชัน12 นะตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละ ที่เป็นเวอร์ชัน12 ตัวที่เป็น CPU 8 Core RAM 4 ROM 64เป็นตัวที่นิยมกันมากที่สุดในตอนนี้ นะหลายๆคนบ่นมาบอกว่า ตัวหนังสือมันเล็กจัง <laughs> ลุงอ้วนจะให้ทำยังไงนะมีวิธีตั้งตรงไหน จุดไหนที่ไปตั้งให้ตัวหนังสือมันตัวใหญ่ขึ้น นะ เวลาเปิดแผนที่เนี่ย มีใครสังเกตไหมว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเล็ก นะมันเล็กจัง <laughs> จะทำยังไงบางทีมองแทบไม่เห็นเลยตัวหนังสือมันเล็ก นะ นี่นะดูชัดๆเลย เวลาเปิด Google Map มาเนี่ย ตัวหนังสือมันทำไมมันเล็กจังเราจะตั้งยังไง นะ เวลาเข้า YouTube ก็เหมือนกัน เห็นไหม YouTube เนี่ยตัวหนังสือมันเล็กมากเลย จะทำยังไง ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยอ่านแทบไม่ได้เลยมันตัวเล็กมากเลย หลายๆคนก็ทนใช้เพราะว่าไม่รู้จะตั้งยังไง <laughs> เดี๋ยววันนี้ลุงอ้วนจะพามา แนะวิธีการตั้ง นะ ตัวพิมพ์หาเนี่ยเมนูแป้นเนี่ยมันขึ้นปกติอยู่แล้วนะ แต่เวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยพิมพ์เข้าไปเห็นไหมอย่างสมมติว่า เห็นไหมเวลาเราพิมพ์เนี่ย มันจะตัวเล็กมากเลยเห็นไหมแถวนี้ อย่างเงี้ยตัวหนังสือที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันตัวเล็กมากเลยแทบอ่านไม่ได้เลย นะเราอยากให้มันตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย นะเราจะไปตั้งตรงไหนเราจะทำยังไง นะ วันนี้ลุงอ้วนจะมาแนะ มาเฉลยให้ฟังนะเป็นจอ Android ที่เป็นเวอร์ชั่น 12 นี่แหละตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวลุงอ้วนให้ดู นี่ เป็น CPU 8 Core RAM 4 ROM 64 นะAndroid ก็เป็นเวอร์ชัน12 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่แหละ นะเขาตั้งกันยังไง นะ เดี๋ยวให้ดูเมนูหลักมัน เนี่ย ถ้าใคร มีจอ Android ที่เป็นเวอร์ชัน12 แล้วก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ นะ นี่ แล้วเวลาเข้าตั้งค่าเนี่ยเขาเป็นหน้าอย่างนี้ นะฝั่งนี้เลื่อนได้นะจับเลื่อนได้ ขึ้นลงฝั่งด้านนี้ก็เลื่อนได้ นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีตั้งกัน นะ ให้เราเข้าไปตรง นี่ เมนูแอปเนี่ย แล้วเข้าไปตรงตั้งค่าเนี่ย ฟันเฟืองเนี่ย นะ ฝั่งนี้เราไม่ต้องสนใจเลยเราเลื่อนตรงนี้ เลื่อนขึ้นมาสุดเลยแล้วเข้าไปตรงเพิ่มเติมเนี่ย นะ พอเข้าเพิ่มเติมปุ๊บหาคำว่าการแสดงเห็นไหม นี่ การแสดงผล ให้เราแตะตรงนี้เลย นี่ นะมันจะขึ้น เห็นไหม ขนาดตัวอักษรเนี่ยเราเจอแล้ว เราก็เข้าไปตรงขนาดตัวอักษรเนี่ย เห็นไหม ถ้าเป็นเครื่องที่มาจากโรงงานเนี่ยหรือติดตั้งใหม่เนี่ย มันจะอยู่ที่ค่าเริ่มต้น นะหรือเป็นขนาดเล็กเนี่ยเราเลื่อนได้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยค่าเริ่มต้นมันจะอยู่ประมาณนี้หรือเล็กกว่านี้แล้วแต่ นะ ค่า A มาอันแรกคือค่าเริ่มต้นค่าเริ่มต้นก็ยังเล็กอยู่ นะอันนี้เราสามารถเพิ่มเป็นใหญ่ก็ได้ นะหรือใหญ่มาก ก็ได้ นะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเอานะ สมมติว่าขนาดใหญ่ นะ เราออกไปดูว่ามัน พอไหม นะเราก็ ง่ายๆก็ไปเปิด Google Map เลยเราจะรู้เลยว่าตัวหนังสือมันใหญ่มันเล็ก ขนาดตัวขนาดนี้พอไหม ถ้าอยากให้มันใหญ่กว่านี้ เราก็ ไปที่ ลุงอ้วนเปิดไว้เมื่อกี้นี่เนี่ย ขึ้นไปใหญ่สุดเลย เอาออกไป แล้วก็ไปเปิด Google Map ดู เห็นไหม ตัวหนังสือเริ่มใหญ่มองเห็นชัดเจนนะ ไปเปิด YouTube ดูดิ เหมือนเดิมไหม นี่ เวลาเปิดมาที่ YouTube เห็นไหม ตัวหนังสือที่เราอยู่ด้านล่างคลิปเนี่ย เราสามารถอ่านและดูได้ชัดเจน <laughs> ดูได้ชัดเจนขึ้น เห็นไหม อ่านได้เลยนะอันนี้ แล้วเวลาพิมพ์หา ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมจากเมื่อก่อนตัวเล็กๆเวลาเรา เห็นไหม ตัวหนังสือฝั่งนี้จะดูตัวใหญ่ขึ้นดูเห็นชัดเจนขึ้น นะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็ ลุงอ้วนมาเฉลยให้แล้ว นะวิธีตั้งวิธีปรับตัวหนังสือ ให้มันได้ตามขนาดที่เราต้องการ นะ เพราะว่า ซื้อเครื่องมาราคาแพงแต่ใช้งานลำบากเหลือเกินนะตัวหนังสือก็เล็ก นะเวลาเข้าเมนูต่างๆเวลาโหลดแอปต่างๆเนี่ยโอ้โหตัวหนังสือมันเล็กมาก นะ ก็เลย ลุงอ้วนก็เลยมาเฉลยให้ฟังวันนี้ นะ โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ นะก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะ เผื่อลุงอ้วนมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะ โอเคขอบคุณมากครับ